พองไปหา อันเอาหาหาทานหาหยังมาใส่ก็ได้พอง ทานโดนใหญ่ๆมาอันนี้ไว้
อยากผสมได้บ่ลูก ผสมได้บ่
ได้เบิดอะไรอีอ้อยนะอัน
ของแม่
กระสร้างเราแล้วกินได้เบิดอะไม่ใช่น้อยนั่นน่ะ
ได้จ้ะ
เมื่อวานเราก็มากินนี่แล้วแซ่บขึ้นอย่างตัว
เชิญครับเชิญครับ
ของอาจารย์
นั่งนะคะ ก็ไม่ใช่น้อยอีหมอเยี่ยมเยะ
เขียนนะครับเขียนออเดอร์เลย
มากับอีปากลืมแม่ พอบ้านเราจะมีได้
เพิ่นเพิ่นเอาเพิ่นเอากลับบ้านหรือเอากินอยู่นี่
กินนี่
กินนี่มีตำจ้า
ตำเดียว
ตำเดียวไม่ใส่พริก อ่ามันเหลืออะไรเนี่ย อืม เออ
อันนี้สามสิบอันนี้สามสิบบาท
อ่าบ่เรียกขนมโคกดีขนมโคกชนะเลิศเด้อ แซ่บมาก อย่าไปหากินอันมันยากกินอันมันง่ายชนะเลิศดีกว่า เลิศ แม่ก็มักมากินเด้อ อันนั้นอิหยังก็ใส่เขามันแน่นดีเนาะ
ข้าวเหนียว
เออข้าวเหนียวก็มีด้วย ยกกองไปโลดด้วย จ้ายกไปเพิ่นจกให้สาใจไปโลดบ่เป็นหยัง เอาโคลา โคลามากวนคนอีกแล้วบัดนี้
โอ้ย
เอ้ย มันหันกัน
แมวแหม
ใช่ครับใส่ผักเป็น
คนใส่กะทิคนเทียน
โอ้ย
แต่ว่ากะทิอบคนเทียน เอาไปใส่ของหวาน กินไปกินมาวิ่งแบบ แก้ว
คนก็
ขายจะเศร้าขายจะเศร้า เอาเมื่อนั้นขายบ่เมื่อนั้นขายบ่ดี โอ้เออไปซื้อส้มตำเออเอาเอาไปจ้า เดี๋ยวเนี่ยพนักงานส่งพัสดุเวลาไปส่งพัสดุ เดี๋ยวมันสิถามไปเนี่ย มันก็แต่ว่า รุ่นเขาเนี่ย เออ เออ โอ้ยพอดีมันจะถามมือกับไม่ยังจะยินกับผมถามไม่ใช่ผมซื้อซอยเจ้าก่อนแล้วเวลาเจ้ากระถามผมก็เอาขนมผมผมซื้อซอย
เราก็เลยถามแต่
เออวันนี้เมื่อนั้นมันมา
แม่เบนโตมาหินอ่อน
ผมซื้อให้เจ้าเดี๋ยว
ต่อไป
ผมบอกจุงนึง
มะม่วงมาใหม่
อืมน้ำมา
โอ้ยหัวมัน เออมันก็ดูหนา